มาสวัสดีทุกคนเลย ส่งหนึ่ง โดนลุมนะตอนนี้พ่อค้าโดนลุม อันนี้เบอร์หนึ่งครับ มาสวัสดีนะสักครู่นะครับไม่อยากให้ชิมเดี๋ยวพี่จะติดใจ สักครู่นะครับ จ้าขอบคุณครับ จานหมอนทองจริงเคี่ยวน้ำตาลโตนดโรยทุเรียนทอด
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะวันนี้เป็นเอก Channel พาเพื่อนทุกท่านนะครับมาอยู่ที่เขาเรียกว่า
ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นน้ำราดทุเรียนทุกน้ำราดแตะกันหมดไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่น
บ้านโป่งนะแล้วก็มาอยู่กับร้านเจ้าดังนะครับนี่บอกเลย เจ้านี้นะไม่ใช่มาเยือนบ้านโป่งง่ายๆนะ
ใช้เนื้อทุเรียน เนื้อทุเรียนอบแห้งโลละพันเคี่ยวน้ำตาลโตนด
น่าจะเป็นครั้งแรกของเขาเลยนะเดี๋ยวผมไปถามนะว่า
150 โรยทุเรียนทอด 800โลหนึ่งขาย 45 ขาดทุนอยู่5
เขามาที่เป็นครั้งแรกจริงหรือเปล่านะเพราะว่า
บาท ขาดทุน5 บาทต่อกล่อง
ร้านเนี้ยเป็นร้านดังมากๆเลยนะครับที่อยู่จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ตะเวนขายไปทั่วๆเลยว่าแล้ว
จ้าได้เลย สักครู่เลยนะครับ
ขับรถคันนี้ไปจอดขายในที่ต่างๆในจังหวัดต่างๆในพื้นที่ต่างๆที่ FC ของ ร้านกล้วยเถอะครับเนี่ยไปจอดอยู่แล้วจะตามไปซื้อนะเดี๋ยววันนี้ผมไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันนะไปไปพูดคุยผมเลย
เฉาก๊วยใช่
ไปพูดคุยกับพ่อค้ากัน พ่อค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกำลังเสียงดังเลย
โอ้ยวันนี้ผมได้มาเจอตัวจริงแล้วเนี่ย
อ๋อเคย
เคยเห็น
ติดตามไหมครับ
แต่อยู่ในไลฟ์สดน่ะ
อ๋อขอบคุณครับพี่
แล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์หลายช่องก็ถ่ายไป
ขอบคุณครับอุ้ยกล้วยโดดหาพี่ละได้จ้า
โอ้วันนี้เป็นเอก Channel มาโอ้โหแต่พูดจริงๆตรงนี้เสียงดังมากเลยพี่
ใช่ครับ
พี่เราย้ายร้านกันไหม
ไม่ทิ้ง
เราย้ายร้านกันไหม อันนี้เขาเปิดเพลงแบบกำลังเขาเรียกอะไรนะกำลังอาราบิกกันอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับเสียงอาจจะดังนิดหนึ่งนะ
เสียงจะดังนิดนึงต้องขออภัยผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เป็นเอก Channel พามาดูกล้วยอันนี้เขาเรียกว่ากล้วยร้านกล้วยอะไรนะพี่
กล้วยเถอะครับครับ
กล้วยเถอะครับ
เป็นกล้วยปิ้งภูเขาไฟ
อ๋อ ที่พี่ดังดังดังใน YouTube ใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับพี่
นี่โอ้คนเคยไปถ่ายพี่อยู่
ใช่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 
พี่ puklak Channel แกบอกว่า
อันนี้เป็นเอก Channel นะเป็นเอก Channel ฝากติดตามด้วยครับผมนะผมไลฟ์สดอยู่ด้วยจ้ะ
อันนี้เป็นเอก Channel ครับ อันนี้ผม อ๋อไลฟ์สดอยู่เหมือนกันอ๋อสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
จ้า
FC พี่ช่อง
กล้วยเถอะครับครับ
กล้วยเถอะครับนะด้วยนะครับวันนี้เป็นเอก Channel มาถ่ายทำ พี่เขาอยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่เขาเรียกว่าริมน้ำบ้านโป่งนะครับหรือ
จ้า ใช่ครับครั้งแรกเลยครับเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่
เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ปกติมาแค่ตัวเมืองราชบุรี
แล้วพี่ก็เคยไปตัวเมืองกาญยัง
เคยไปแล้วครับผม
เคยไปแล้วนะครับผมไม่ได้ตามไปวันนี้ผมมาตามถึงบ้านโป่งเลย
จ้า ได้เลย
นี่เราอยู่กันบรรยากาศตอนนี้ยามเย็นเลยนะ
ใช่เสียงอาจจะดังหน่อยเขาเต้นอาราบิกกันนะ
อันนี้เราต้องพูดกันดังๆนิดนึงเพราะว่าเสียงเพลงดังมากเลย
ต่อด้วยอะไรพี่บอล เนี่ยมาดูนี่ส่งเครื่องราดเลย signature หน้านี้เลย
นี่อันนี้คือหน้าอะไรพี่
ส่งเครื่องเบอร์หนึ่ง signature ใส่ข้าวโพดมะพร้าวเผือกและราดตาลโตนดยั่วๆตามด้วยมะพร้าวจุกๆครับโตนดยั่วๆอีกทีครับ
อ๋อ
นี่ฮะจุกๆอย่างนี้เลย45 บาท
อย่างนี้อะไรนะพี่
45 บาท
45 บาท
ราคาเดียวทุกหน้า
อ๋อทุกหน้าเลย
ใช่ครับอ่ะ
โอ้
ต่อไปอะไรครับพี่บอล มันม่วงโตนดแยก
ดูเมนูต่อไป
ระวังเตาร้อนนะ
หอมมากเลยกล้วยพี่เนี่ย
ใช่ครับผมกล้วยจากเพชรบุรีพันธุ์พื้นเมืองจ้า
อ๋อคือกล้วยตัวเมืองเพชรบุรีเลย
ใช่ครับทุกอย่างใช้วัตถุดิบจากเพชรบุรี 100% ครับ
อ๋อ
ไม่ว่าเป็นน้ำตาลหรือท็อปปิ้งหรือทุกอย่าง
นี่ครับเราเขาใช้วัตถุดิบจากเพชรบุรีครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นพี่ชุบน้ำไปน้ำอะไรน้ำเชื่อมครับ
ไม่ได้ชุบนี่เหงื่อคือ
อ๋อ
มันอบมาก่อนอันนี้คือน้ำเปล่าๆน้ำกล้วยที่มันเป็นเหงื่อเวลามันร้อนๆ
อ๋อ อ๋อน้ำกล้วยอ๋อ
ไม่มีชุบน้ำอะไรเลยครับเป็นธรรมชาติ
คิดว่าพี่ชุบน้ำกงน้ำเกลือไม่ใช่ใช่ไหม
เปล่าไม่มีครับผม กล้วยเนี้ย
เป็น
มันม่วงตะโนดแยกเป็น
นี่นะนี่คือเนื้อกล้วยแบบนี้เลยช่ำๆนี้เลย
ฉ่ำๆเลยนะแต่นี่ยังไม่สุกนะเดี๋ยวต้องย่าง
ดูเนี่ย หวานจนพึ่งตอมาดูเห็นไหมเนี่ย
พึ่งเยอะมากใครอะพึ่ง
นี่ไงเห็นไหม นี่
มันม่วงตะโนดแยก จ้าทักครู่นะ จ้าใจเย็นครับพี่มันยังไม่ถึงคิว เอาละครับวันนี้พี่บอลสู้ๆนะพี่บอลนะ
นี่ตอนนี้ใคร FC อยู่ที่ไหนนะสามารถที่ตามมาทานได้เลยนะครับพี่จอดถึงกี่โมงครับวันนี้
น่าจะไม่เกิน2 ทุ่มฮะ
ไม่เกิน2 ทุ่มนะ
น่าจะหมดก่อนนะเพราะตอนนี้กล้วยเหลือเท่าที่เห็นบนเตาหมดแล้ว
ครับ
ตัวละ69 บาทพี่เอาไปเลี้ยงนี่เดี๋ยวก็โตเท่านี้ ฮะ ไม่ใช่หมายถึงก็ตุ๊กตากล้วยเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวก็โต
กินว่ากิน ซื้อกล้วย แถมตุ๊กตากับข้าว
ใน FC เยอะมากเลยผมเห็น FC มายืนรอนี่
พี่ตุ๊ กตาแพงกว่ากล้วยอีก
FC เยอะเลยใช่ไหม FC
สวัสดีนะครับเมื่อไหร่จะมาฝั่งทนเอางี้นะครับฝั่งธนนะตั้งหัวเสงวันที่11จ้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเจอกันที่ไหนนะวันที่31เจอกัน CDC เรียบด่วนนะครับแล้วก็วันที่2นะเจอกันที่ โลตัสนะครับโลตัสคลองหลวงแล้วก็วันที่4นะครับเจอกันตลาด เทเวศครับตลาดหัวถนนเทเวศ ตลาดหัวถนนเทเวศจ้าแล้วก็วันที่7นะครับเจอกันอยู่ที่สั่งอะไรนะ ตะโนดหนึ่งแยกนะอันนั้นส่งเครื่อง ตะโนดหนึ่งแยกครับ ตะโนดหนึ่งแยก เอาที่พี่สบายใจอะพี่ตะโนดหนึ่งแยกจ้า จ้า สวัสดีครับเมื่อไหร่จะมาฝั่งทนนะรอครับวันที่10ตะโนดแยกหรือลาดนะพี่บอลอีกที ตะโนดแยกหรือลาด ตะโนดแยกหรือลาด นั่นแหละจะได้ไม่บัง จ้ะ สวัสดีครับ ครับ อยากให้มาลาวบ้างโอ้โหลาวตอนนี้ต้องรอแฟรนไชส์นะเร็วนี้เจอแน่นอนลาวนะ สบายดีเวียงจันทร์ครับสบายดีสบายดีเด้อสบายดี ต่อไปนะใบเตยราดเลย ชอบกล้วยนะกล้วยปิ้งหน้าทะลักนะไม่ผิดหวังครับมีที่เดียวในประเทศไทยไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนนะทุกหน้าเราใส่มะพร้าวนะมะพร้าวตัดหวานนะมะพร้าวตัดหวานนะราดน้ำตาลโตนดใบเตยยั่วๆครับนี่เป็นใบเตยนะแล้วตามด้วยฝอยทองจุกๆจ้าจุกๆครับ นี่ฮะอย่างนี้เลยนะนี่คือกล้วยนะครับไม่ใช่ขนมหวานอื่นนะดูฮะ จุกๆครับ
แน่นๆนี้เลย
45 บาทถูกเหมือนกินฟรีครับ
โอ้โหแค่ฝอยทองก็คุ้มแล้ว
แต่เพราะ คุ้มแล้วครับแล้วฝอยทองเพชรบุรีอร่อยนะขนมหวานเมืองเพชรอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยบอกเลยเด็ด
เนี่ย
ฝอยทองใบเตยทำจากไข่ขาว 100% ไม่มีไข่แดงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยต่อด้วยพี่บอล เนยนมราดเลยมาเนยนมราดเลยจัดเลยกล้วยไม่ได้นับนะว่ากี่ลูกต่อกล่องรู้อย่างเดียวว่าต้องแน่นต้องจุกต้องเต็ม มาโรยด้วยมะพร้าวก่อนเลยนะนี่ทุกหน้ามะพร้าวตัดนะครับ แล้วราดด้วยน้ำราด นมเนยนมครับ จัดไปฉ่ำๆแล้วก็ตามด้วยท็อปปิ้งนะครับเป็น butter พายกรอบจากทุกน้ำราดต่างกันหมดนะน้ำราดไม่เหมือนกันสักหน้านะครับผม น้ำราดไม่เหมือนกัน แต่ว่า base หลักทำจากน้ำตาลโตนดแท้ครับ เรียบร้อยอันนี้คือกล้วยปิ้งน้ำราด เนยนมจ้ะ
ไส้ทุกหน้าหน้าทุกที่ที่คิดเองหมดเลย
กิน ใช่ครับผม เนยถั่วแยกหนึ่งแค่กินพายกรอบก็คุ้มแล้วเนยถั่วแยกหนึ่งนะน้ำราดเนยถั่วนี่เด็ดนะเราใช้เนื้อเม็ดมะม่วงอัลมอนด์แล้วก็ถั่วลิสงบดรวมกันเคี่ยวน้ำตาลโตนดแล้วโรยด้วยธัญพืช9ชนิด
อ๋อ โอ้โหจุกจุก
จุกครับจุกจุกจริงใครกินบอก
จุกไม่ว่ามีประโยชน์ด้วย
ใช่ครับของดีทั้งนั้นเลยนะน้ำตาลโตนดนะบอกเลยเมืองเพชรนี่ตอนนี้โลละ150ครับแพงที่สุดในบรรดาน้ำตาลทั้งหมด นะเนยนมแต่อันนี้เขาแยกน้ำจิ้มนะเราจะไม่ได้ราดให้นะครับเรามีทั้งแยกและราดนะนี่ฮะเราก็ใส่ด้วยมะพร้าวนะครับ ส่วนน้ำราด เนยถั่วครับ นี่ฮะน้ำราดเนยถั่วครับจะข้นๆหน่อยวันนี้แยกน้ำจิ้มใช่ครับแล้วส่วนท็อปปิ้งนี่ฮะเป็น
อันนี้คือแยกไป
ธัญพืช9ชนิดครับผม ลูกเดือยเม็ดมะม่วง อัลมอนด์นะครับให้เป็นเม็ดๆนะไม่ได้เป็นเสี้ยวเป็นซีกนะ
นี่เดี๋ยวดูตรงนี้เลย
ให้เป็นเม็ดๆเลยครับ มีงาดำงาขาวคั่วด้วยหอมมากเนี่ยหน้านี้ก็เป็นหน้าที่ขายดีนะสำหรับชอบเนยนมและเนยถั่วนะ จัดให้เลยเสียงดังนิดหนึ่งต้องขอโทษทุกคนเลยนะเพราะว่าเขามีเต้นอาราบิกนะเราอยู่ในโซนนี้นะครั้งต่อไปจะขยับไปอีกนิดหนึ่งขยับไปอีกนิดหนึ่ง วันนี้เราไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเสียงจะดังขนาดนี้
คนเยอะมากๆเลยวันนี้ครับ ไม่ว่ารถกล้วยเถอะครับไปอยู่ที่ไหนนะครับ
มาสวัสดีทุกคนเลยแฟรนไชส์ยังไม่มีจ้าเดี๋ยวถ้ามีเราจะแจ้งนะครับผม
ลูกค้าจะตามไปนะครับเพราะว่าหนึ่ง พ่อค้าเนี่ยเขาเป็นสไตล์ไลฟ์สดก็คือขายไปไลฟ์ไปนะครับเพราะลูกค้าพอจะรู้ว่าอยู่ที่ไหน
มาสักครู่นะครับ
รู้พิกัดปุ๊บก็จะตามไปกินกันนะครับนี่ก็คือ
กล้วยพันธุ์พื้นเมืองเพชรบุรีนะครับผม
วันนี้อยู่ที่บ้านโป่งนะครับราชบุรีนะครับอยู่ริมแม่น้ำเลย
เนื้อจะเด้งๆหนึบๆนะครับเนื้อจะเด้งหนึบๆนะ
คือตรงเนี้ยตรงที่จุดที่ขายเนี่ย
ลูกค้าสามารถกินแบบแช่เย็นได้นะครับส่วนท่านใดนะท่านใดที่สนใจนะครับผม
เป็นถนนคนเดินนะจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีถนนคนเดินตรงนี้นะ
ไม่อยากรอนะอยู่ใกล้ไกลยังไงนะเรามีเนี่ยบริการนะ
กับจัดงานถนนคนเดินนะครับแล้วก็
กล้วยปิ้งออนไลน์ส่งทั่วประเทศนะครับทักไปที่นี่เลยนะครับส่งทั่วประเทศอยู่ที่ไหนใครๆก็ได้กินฝากไว้ด้วยนะครับผมนี่ฮะแคปไปเลย1
วันนี้เราต้องขออภัยด้วย เขามีเต้นอาราบิกกันเสียงก็เลยดังนิดนึง
2 3แคป1 2 3แคป1 2 3แคปโอเคนะครับผมทักไปเลยนะครับเดี๋ยวจัดส่งทั่วประเทศอยู่ที่ไหนใครๆก็ได้กินนะครับกับกล้วยปิ้งกล้วยเถอะครับเนี่ยฮะจัดไปเลย ที่ไหนก็ได้กินนะครับมา add ไปที่นี่เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากทานนะ cap ไว้เลยนะ cap ไว้ก่อนแล้วทักไปคุยกับแอดมินได้เลยขอบคุณนะครับมามีเวลาจำกัดครับมาลุยต่อ มาลุยต่อครับมาอันนี้กล้วยปิ้งทรงเครื่องนะ7แล้วพี่เมื่อกี้ลูกเบิ้ล8แล้วครับลูกที่ลูกเบิ้ล อ๋อสวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรนะ อ๋อพี่ชื่อไม่บอกเอาแล้วสิ ฮะ เจ๊อ๋อเจ๊วันโอ้โหไม่ได้เจอนานจำได้ละ
FC เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ FC ครับ
โอ้ FC ตามมากินเลย
เจ๊วันนะถ้าบอกชื่อนี่รู้เลยโอ้โห ไม่ได้ไปขายแถวแก่นจันทร์แล้วนะ อ๋อเหรอ <laughs> จ้าขอบคุณครับมา
นี่ไกลก็เลยมา
พี่อยู่ที่มหาชัยปะเอ้ยไม่ใช่ มาเอาโอ้โหบางเอานั้นจำไม่ได้แล้วผมจำเจ๊วันผิดคนแล้วดินั้นนะ มันมีเจ๊วันลาดลีด้วยนี่ อ้าวแล้วไม่บอกไปบางแคพี่ อ๋อไปย้ายไปอยู่บางแค
บางแพบางแพ
อ๋อบางแคโอ้
บางแพราชบุรีครับ
โอเคโอเคผมได้ยินว่าบางแคผมเอ๊ะจำชื่อเจวัน ลาลีได้ต่อไปอะไรพี่บอล จ้าตัวเครื่องหนึ่งแย่เนาะ
นะครับตอนนี้ พ่อค้าเขาก็จะเต้นไปด้วยนะครับเพราะว่าเพลงมาแล้ว
ใช่ครับ เพลงมาอารมณ์พาไปครับ
พ่อค้าก็เลยไปเต้นด้วยแล้ว
แฟรนไชส์มีต้องรอก่อนนะโอ้ยกล้วยไหมครับมาพี่บอล
ย่างกล้วยไปแล้วก็เนี่ยอาราบิกแดนไปปัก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 
เห็นไงก็เลยบอกแม่ไปดีกว่าไหมแค่นี้เอง
มาสักครู่นะครับสวัสดีทุกคนเลย
เมนูนะผมพาไปดูเมนูนะเมนูจะมีทั้งหมด15เมนูนะนี่ดู
ฮะ จ้าทุเรียนสองแยก
นี่ครับเมนูแรกก็คือกล้วยปิ้งทรงเครื่องนะครับราดน้ำตาลโตนดนะครับคือเมนูดั้งเดิมรสดั้งเดิมเลยแล้วก็มากล้วยปิ้งภูเขาไฟนะครับกล้วยปิ้งราดสังขยาใบเตยนะครับกล้วยปิ้งน้ำราดทุเรียนกล้วยปิ้งราดน้ำราดชาไทยไข่มุกนะครับกล้วยปิ้งน้ำราดชาโคนะครับกล้วยปิ้งน้ำราดเผือกกล้วยปิ้งราดมันม่วงกล้วยปิ้งนะครับ
ลุยกันไปเลย
โอ้เยอะมากมายเลยดูนี่โอ้เยอะแยะเลย
อันนี้ที่โรยทุเรียนทอดนะครับมาจุกๆครับ น้ำราดเป็นเนื้อทุเรียนหมอนทองเคี่ยวน้ำตาลโตนดตาแยกน้ำจิ้มไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นนะครับเนี่ยทุเรียนทอดเนี่ยเป็นหน้าเดียวที่ขาดทุนนะแต่ยังทำอยู่
ขาดทุน
ใช่ครับต้นทุนสูงกว่าสูงที่สุดแต่เรา
เป็นนายขาดทุนแต่ยังทำอยู่
ใช่ครับเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นราคาเดียวกันหมดตั้งใจถั่วก็หน้าอื่นไป จ้าเนยนมสองแยกวันนั้นบอกลูกค้าว่าลูกค้าสั่งถั่วหน้าอื่นนะเพราะหน้านี้ขาดทุนหน้าเดียวเลย15 กล่อง จุกๆเลยพ่อค้าจุกเลย โอ้โห เอาทุเรียนอย่างเดียวเลย15 กล่อง
นี่เราไปชิมกันนะครับผมอยากแปลกมาก
เบอร์5ครับ
นี่ชานมไข่มุก ผมสั่งแล้วเดี๋ยวไอ้ชาไทยนะเราดูกันนะว่าชาไทย
ชาไทยชาไทย เราใช้ชาไทยเคี่ยวตัวน้ำตาลโตนดนะครับแล้วโรยด้วยไข่มุกเป็นบุกเกรดพรีเมียม
นี่วันนี้พี่เอกจะลองนะครับเมนูนี้นะครับ
ได้ครับนะ
เมื่อชาไทยมาอยู่กับกล้วยเป็นยังไงนะ
ลองดูนะว่าจะลงตัวไหมนะ แช่เย็นแล้วกินเย็นๆได้จ้ะไม่จำเป็นต้องกินร้อนจ้ะ มีสั่งด้านหลังได้เลยนะกล้วยจะนิ่มละมุนลิ้นนะครับผม น้ำราดสังขยาชาไทยจ้าฉ่ำๆนี้เลยนะ แล้วก็โรยด้วยไข่มุกเป็นบุกจ้าล้นจ้า
นี่ชาไทยชาไทย นี่แล้วดูไข่มุกนี่ นี่ไง
พี่วันขอซ่อมอันหนึ่ง
ไปเราไปชิมกันนะครับนี่ได้แล้วไปเราชิมกันนะครับ
ได้เลย
นี่ได้มาแล้วนะนี่ครับโอ้ย มาแล้วมาถึงที่นะครับวันนี้
เมื่อกี้บอกกี่กล่องนะ
ทางกล้วยเถอะครับเนี่ยเธอครับเนี่ยเขามาถึงบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาชิมกันนะนี่โอ้โห
ได้อีก40 ได้อีก 40 ทั้งหมด 80 หมดละ
อะไรครับกล้วยราชานมได้ชาไทยชาไทยนี่แล้วมีไข่มุกด้วย
ไม่เกิน 80
กล้วยหอมมากเลยครับ กล้วยมีความหอมมาก
มาต่อเลย เมื่อกี้บอกชาโคลาเลยเนาะ น้ำราดจะโคจะข้นหน่อยนะ
ไม่แปลกใจเลยทำไมขายดี คือกล้วยเขาอะอบนะครับเป็นกล้วยอบน้ำผึ้ง อารมณ์เหมือนกินกล้วยตากเลยอะ
จุกๆจ้าจุกๆที่บ้านเรียกโกยนะโกยโกยไม่ตักแล้วครับ
แล้วกินกับมะพร้าว ผมก็ว่าแล้วทำไม FC เขาเยอะจริงๆ
เพลงมันไปด้วย
คนนู้นนะครับ
ปิดจองเลยครับพี่แอดมินปิดจองเลย
มาจาก นะ มาจากบางแพราชบุรีนะตามมาเลยนะเนี่ยพอเห็นว่ามาจอดที่นี่นะขับรถจากบางแพราชบุรีมาที่นี่นะครับ
ปิดจองแล้วครับแอดมินตอนนี้มันเหลือแค่ 40กล่องด้านหน้าร้านหมดแล้ว หมดแล้วครับวันนี้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณชาวบ้านโป่งด้วยนะใครที่ออกมา
แล้วนี่ ให้มะพร้าวจุกๆเลยนะผมเห็นทุกกล้องเลยนะเขาให้อะทุกกล้องเลยจุกๆทุกกล้องเลยนะ
มีเหลือแค่ 40 กล่องสุดท้ายนะตอนนี้นะ ถือว่าหมดแล้วนะครับ ครับ
เนี่ยครับบรรยากาศเป็นไงครับ กินกล้วยด้วยแล้วก็เต้นอาราบิกไปด้วยนะตึกตึกตึกเลยนะนี่นี่ เริ่มช่ำอย่างนี้เลย
พี่บอลจด สุดท้ายแล้ว inbox ปิดแล้ว
โคตรหอมเป็น
ขอสุดท้ายที
ร้อนนี่โคตรหอมเลย
มีน้ำข้าวโพดนมสดอะโวคาโดด้วยครับ
มะพร้าวอ่ะครับ เมื่อกี้กล้วยอบอ่ะมันเข้ามากเลยครับ อร่อย
ต้องรอนะพี่นะ
ความหวานกำลังดีครับ
ต้องรอ ชื่อคุณเมย์ทุ่มครึ่งส่งเครื่อง2กล่อง แค่นี้แล้วก็
ดูตอบ อ่ะ
จะเป็นคนตัดสินใจเราเองนะเราไม่มีสิทธิ์เลือกว่าเราจะเลือกลูกค้าแบบไหนเนาะจ้า ขอโทษนะครับบางคนรอนานต้องขอโทษจริงๆ
โดนมากครับพ่อค้าเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงพอได้ไหม
โอ้โห ถึงว่าทำไมลูกค้าแน่นขนาดนี้
<laughs> ขอบคุณนะครับ
สดๆครับคือความหอมเป็นเอกลักษณ์ครับสำคัญแล้วก็กล้วยนี่ตัวเนื้อนี่นุ่ม
นุ่ม ใช่ครับเนื้อ
และนิ่มแล้วก็หอมแบบอมแบบ
เขาเรียกว่ากล้วยเนื้อละมุน
คือละลายในปากอ่ะ
ใช่ครับ
กล้วยนี่คือแกเด็ดมากเลยบอกเลยว่าตัวกล้วยนี่มีเอกลักษณ์เป็นที่ว่าเรากัดเข้าไปเนี่ยมันละลายในปากเลยครับนุ่มนิ่มหอมแบบมีทุกอย่างครบรสเลยถึงว่าทำไมขายดีแล้วก็ทำไม FC ตามเยอะขนาดนี้นะ
ใช่ครับผมขอบคุณครับ
โอ้นี่ครับที่หนึ่งเลยกล้วยเถอะครับนะครับวันนี้เป็นแค่ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปในเป็นเอก Channel กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กล้วยเถอะครับนะครับติดตามได้ที่ Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Facebook กล้วยเถอะครับนะครับแล้วก็ทางอันนี้ตอนนี้มีสร้างทางไลน์ได้ใช่ไหม
กล้วยเถอะครับ ครับ ใช่ครับไลน์แอดครับนี่ฮะ
นี่สั่งทางไลน์ได้ตามนี้เลยนะครับ
แคปไปเลยนะส่งทั่วไทยอยู่ที่ไหนใครๆก็ได้กิน
นี่สั่งทั่วไทยได้เลยนะครับ
ส่งทั่วไทยครับ
โอเค นะครับก็วันนี้นะเราพามาถึง ตัวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเลยนะครับวันนี้กล้วยเถอะครับมาจากพี่จริงๆบ้านพี่อยู่ที่ไหนนะ
เพชรบุรีครับอยู่ท่ายาง
เพชรบุรีเลย
อำเภอท่ายางครับ
อำเภอท่ายางนะวันนี้มาเยือนถึงบ้านโป่งเลยนะครับวันนี้ก็
ใช่ครับ
ขอบคุณที่การติดตามทุกการรับชม
อันนี้ขอบช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ
เป็นเอก Channel ครับ
ครับฝากไว้กับด้วยนะช่องเป็นเอก Channel นะที่เข้ามาร่วมกันถ่าย
จากเป็นเอก Channel ครับก็เข้าไปกดติดตามกดดูกันได้เลยนะครับเป็นเอก Channel นะครับวันนี้
แล้วก็ฝากติดตามเป็นเอก Channel ด้วยครับผมเดี๋ยวกล้วยนะครับจะไปกดติดตามครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับนี่นะวันนี้ก็ขอบคุณการติดตามทุกการรับชมนะครับขอบคุณครับขายดีขายดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ